พระไตรปิฎกกับพระสัทธรรมสาม อีกแง่หนึ่งพระพุทธศาสนานี้ตัวแท้ตัวจริงถ้าสรุปง่ายๆก็เป็นสามดังที่เรียกว่าเป็นสัทธรรมสาม คือปริยัติปฏิบัติและปฏิเวท ปริยัติก็คือพุทธพจน์ที่เรานำมาเล่าเรียนศึกษาซึ่งอยู่ในพระไตรปิฎก ถ้าไม่มีพระไตรปิฎกพุทธพจน์ก็ไม่สามารถมาถึงเราได้ เราอาจกล่าวได้ว่าปริยัติเป็นผลจากปฏิเวทและเป็นฐานของการปฏิบัติ พระพุทธเจ้าเมื่อทรงบรรลุผลการปฏิบัติของพระองค์แล้วจึงทรงนำประสบการณ์ที่เป็นผลจากการปฏิบัติของพระองค์นั้น มาเรียบเรียงร้อยกรองสั่งสอนพวกเรา คือทรงสั่งสอนพระธรรมวินัยไว้ คำสั่งสอนของพระองค์นั้น ก็มาเป็นปริยัติของเรา คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องเล่าเรียน แต่ปริยัติที่เป็นผลจากปฏิเวทนั้น หมายถึงปฏิเวทของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ คือผลการปฏิบัติของพระพุทธเจ้า และที่พระพุทธเจ้าทรงยอมรับเท่านั้น ไม่เอาผลการปฏิบัติของโยคีฤาษีดาบสนักพรตชีไพรอาจารย์เจ้าลัทธิหรือศาสดาอื่นใด ถ้าไม่ได้เล่าเรียนปริยัติไม่รู้หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า การปฏิบัติของเราก็เขวก็ผิดก็เฉไฉ ออกนอกพระพุทธศาสนา ถ้าปฏิบัติผิดก็ได้ผลที่ผิดหลอกตัวเองด้วยสิ่งที่พบซึ่งตนหลงเข้าใจผิด ปฏิเวทก็เกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีปริยัติเป็นฐานปฏิบัติและปฏิเวทก็พลาดหมด เป็นอนุว่าล้มเหลวไปด้วยกัน พูดง่ายๆว่าจากปฏิเวทของพระพุทธเจ้าก็มาเป็นปริยัติของเรา แล้วเราก็ปฏิบัติตามปริยัตินั้น เมื่อปฏิบัติถูกต้อง ก็บรรลุปฏิเวทอย่างพระพุทธเจ้า ถ้าวงจรนี้ยังดำเนินไปพระศาสนาของพระพุทธเจ้าก็ยังคงอยู่ ปริยัติที่มาจากปฏิเวทของพระพุทธเจ้า และเป็นฐานแห่งการปฏิบัติของพวกเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ก็อยู่ในพระไตรปิฎกนี้แหละ ฉะนั้นมองในแง่นี้ก็ได้ความหมายว่า ถ้าเราจะรักษาปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทไว้ ก็ต้องรักษาพระไตรปิฎกนั่นเอง ตกลงว่าในความหมายที่จัดแบ่งตัวพระศาสนาเป็นสัทธรรมสาม หรือบางทีแยกเป็นศาสนาสอง คือปริยัติศาสนากับปฏิบัติศาสนานั้น รวมความก็อยู่ที่พระไตรปิฎกเป็นฐานจึงต้องรักษาพระไตรปิฎกไว้ เมื่อรักษาพระไตรปิฎกได้ ก็รักษาพระพุทธศาสนาได้ พระไตรปิฎกกับไตรสิกขา อีกแง่หนึ่งเราอาจมองลึกลงไปถึงชั้นที่เอาพระพุทธศาสนาเป็นเนื้อเป็นตัวของเราหรือเป็นชีวิตของแต่ละคน พระพุทธศาสนาในความหมายที่เป็นแก่นสารแท้ๆก็คือผลที่เกิดขึ้นเป็นความดีเป็นความเจริญก้าวหน้างอกงามขึ้น หรือเป็นการพัฒนาขึ้นของไตรสิกขาในชีวิตของเรานี้เอง พระพุทธศาสนาชนิดที่เป็นเนื้อเป็นตัวเป็นชีวิตของเรานี้ ก็ต้องอาศัยพระไตรปิฎกอีกเช่นกัน เพราะว่าพระพุทธศาสนาในความหมายนี้ หมายถึงการที่สามารถละโลภะโทสะโมหะได้การที่จะละโลภะโทสะโมหะได้ก็ด้วยการปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา อันหนึ่งในการจัดระเบียบหมวดหมู่คำสอนเป็นพระไตรปิฎกตามที่นิยมสืบกันมาจะนำแต่ละปิฎกไปเชื่อมโยงสัมพันธ์กับไตรสิกขาแต่ละข้อดังนี้ พระวินัยปิฎกเป็นแหล่งที่รวมศีลของพระสงฆ์ทั้งศีล227ข้อในปาติโมกข์กับศีลนอกปาติโมกข์ พระวินัยปิฎกจึงถือเป็นเรื่องวินัยหรือเรื่องศีล คือการฝึกหัดพัฒนาพฤติกรรมที่แสดงออกทางกายและวาจา พระสุตตันตปิฎก ความจริงมีครบหมดมีทั้งศีลสมาธิปัญญา แต่ท่านชี้ให้เห็นจุดเด่นของพระสุตตันตปิฎกว่าเน้นหนักในสมาธิ คือการพัฒนาด้านจิตใจ พระอภิธรรมปิฎก เน้นหนักด้านปัญญา พูดอย่างปัจจุบันว่า เป็นเนื้อหาทางวิชาการล้วนๆยกเอาสภาวะธรรมที่ละเอียดประณีตลึกซึ้งขึ้นมาวิเคราะห์วิจัย จึงเป็นเรื่องของปัญญาต้องใช้ปรีชาญาณอันลึกซึ้ง ถ้าใครปฏิบัติตามหลักศีลสมาธิปัญญาที่แสดงไว้ในพระไตรปิฎก ชีวิตของผู้นั้นจะกลายเป็นเหมือนตัวพระพุทธศาสนาเอง เหมือนดังว่าเรารักษาพระพุทธศาสนาไว้ด้วยชีวิตของเรา ตราบใดชีวิตเรายังอยู่ พระพุทธศาสนาก็ยังคงอยู่ เราอยู่ไหนเราเดินไปไหนพระพุทธศาสนาก็อยู่ที่นั่นและก้าวไปถึงนั่น อย่างนี้เรียกว่าพระพุทธศาสนาอยู่ด้วยวิธีการรักษาอย่างสูงสุด พูดได้ว่าพระไตรปิฎกเข้ามาอยู่ในเนื้อตัวของคนแล้ว ไม่ใช่อยู่แค่เป็นตัวหนังสือ แต่ก่อนจะมาอยู่ในตัวคนได้ก็ต้องมีคัมภีร์พระไตรปิฎกนี้แหละ เป็นแหล่งบรรจุรักษาไว้ แม้แต่เราจะปฏิบัติให้สูงขึ้นไป เราก็ต้องไปปรึกษาพระอาจารย์ที่เรียนมาจากพระไตรปิฎก หรือจากอาจารย์ที่เรียนต่อมาจากอาจารย์รุ่นก่อนที่เรียนมาจากพระไตรปิฎก ซึ่งอาจจะถ่ายต่อกันมาหลายสิบทอด ถ้าเราอ่านภาษาบาลีได้ ก็ไปค้นพระไตรปิฎกเอง ถ้าไม่ได้ก็ไปถามพระอาจารย์ผู้รู้ให้ท่านช่วยค้นให้ เมื่อค้นได้ความรู้ในหลักคำสอนมาแล้ว เราก็สามารถปฏิบัติถูกต้องให้เจริญงอกงามในศีลสมาธิปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป สรุปว่าเราชาวพุทธอิงอาศัยพระไตรปิฎกโดยตรง ด้วยการนำหลักคำสอนมาปฏิบัติให้เกิดผลในชีวิตจริง